โชค พี่ป๋องทำอะไรกันน่ะ ฮะ โอ้ยไงซ้ำกันล่ะ ตัวโตเท่ากันแล้วนะ พี่ป๋องมีโชคตัวเท่ากันแล้วนะ พี่ป๋อง โอ้มีโชคตัวเท่ากันแล้วตัวเท่ากันแล้ว ตัวซ้ำพีแล้วเด้อตัวซ้ำพีแล้วเด้อ มีโชค อยากหยอกอยากหยอก ไปป๋องพาน้องกลับบ้านป๋อง ป๋องพาน้องกลับบ้านป๋อง อ่ะบิ๊กซี อย่านะบิ๊กซีนะ บิ๊กซี มีโชคมีโชค มีโชคกลับบ้านเร็ว พี่ป๋องกลับบ้านเลยพี่ป๋อง โชคโชคพี่ป๋องกลับบ้านแล้วโชค โชค มาเด้อมาเด้อเร็ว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  พี่ป๋องกลับบ้านแล้วเร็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 ว ป๋อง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 มีโชคอยู่ไหนป๋อง มีโชคอยู่ไหนมีโชคมานี่แล้วมีโชคเอ้ย โชคโชค
ไปตัวมัน โชคอันนี้เร็วเอ้าโชคโชค
ป๋องไปเรียกน้องมา ป๋องไปเรียกน้องมาเร็ว
โชคมึงนะ โชคเอ้ย มา
ไปกับไม่อยากเพื่อน
ตามมันเร็วตามมันเร็ว
บอกเราไม่อยากเพื่อนนั้น
เออนี่ว่าตีนขิ้งเลย
บอกเราไม่อยากเพื่อน
หาเพื่อนอะไร
ไม่ปะเพื่อนในนี้
มามาเข้าบ้านเร็วเร็วเร็ว
ไปเข้าบ้านเร็ว เออกัดตุดกัดตุด ตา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  ตาตากัดกางเกง
กอดคอมาเลยนะ
กัดกางเกง กัดกางเกงไปแล้วไปแล้ว กัดตูดมัน
เอาบังกัดเลย
เออ
เออ
เอาบังกัดกัด
เออป้องกันจัดจัด ป้องกันจัดจัด
เออนี่ว่ามีตีนขิ้งเลย
เดี๋ยวเบิ่งมีเห็บมีมัดบ่โอ้ยเบิ่งน้องน้องเด้อเอาเบิ่งเบิ่ง มัดกับบ่มีนะ ที่ขั้นเด็กถูก
อย่าเฮ็ดน้องปอง ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยนี่จับบ่ได้จะลองจับปุ๋ยเบิ่งเจ้า
โอ้ย
ตัดไม่ได้
อะไรนี่ล่ะ
จับบ่ได้เลยว่าสิตัดขนออกก็จับบ่ได้ แค่แห้ง
เอาหมูตอน เอาหมูตอนอื้ออื้อกัดอะยังนี่โลตัสระบน
บ่อบิ๊กซี่
อาบิ๊กซี่บน
อ่า
อื้อขาพ่อบิ๊กซี่ตัวใหญ่กว่าบิ๊กซี่เหรอ เออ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 เอาแบบมึงเออ กัดขา คุณกัดขาพี่เกลือแล้ว อืมบิ๊กซี่ตายโชว์ก็ตาย มีมูลินมานี่ชก
พี่ปองบอกว่าอะไรวะ
จัดการละป๋อง
อะไรวะ อะไรวะอะไรอะไรพี่ปองเขาใหญ่ซ้ำกันแล้วเด้อ อ่ะอ่ะอ่ะปองปองพี่ปองปองตัวใหญ่
ขอขาขอมือนี่
อ่ะ
มือเร็ว
อ่ะ เป็นคนเดียวก็ได้ตัว พุ่น เป็นคนเดียวก็ได้ครับน้องเกลือ <coughs> น้องม่อนไม่อยู่ครับน้องม่อนไปตัดหญ้า
กันงานเลย
สวนบ้านเพิ่นวะ
ลูกกบ กบอยู่ข้างหลัง
โชคพี่ปองนะโชคพี่ปองนะ โชค พี่ปองนะโชคพี่ปองนะ ตัวซ้ำกันเราได้ ปองอย่าซ่านะพี่ปอง
อาบอก
เขาซ้ำแล้วนะเขาใหญ่ซ้ำแล้วนะ
อาปอ
โอ้ยตีน้องเห็นหยัง
หนู
น้องน้องอย่าน้องอยากเล่นด้วย
น้องเมีย
ไอ้โชคทำอะไรนั่น
พอพันจะดี
อาหลอกเสื้อดูเด่น เอาไว้ ปัง
ปองเขาใหญ่ซ้ำเราได้ปองฟ้า
เนี่ยกันน่ะ
เขาโตเท่าแล้วใด
กัน
สงสัยบักนัดมาแล้ววะนี่ รถเถาลุงเออมาแล้ว รถเถาลุงนั่นมาแล้ว มอเตอร์ไซค์มาก่อน
ลูก
น้องเกื้อ น้องเกื้ออย่าออกไปนะ น้องเกื้ออย่าออกไปนะ สับปะรดเรามาแล้วเราสั่งสับปะรดมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว บักนัดมาแล้วครับบักนัดมาแล้ว สั่งจองไปหลายวันแล้วคิวยาวคิวยาว บักนัดคิวยาว มาแล้วสับปะรดมาแล้วครับ โอ้โหคิวยาวคิวยาวกว่าจะได้ สับปะรดนี่ กว่าจะได้คิวยาวมากซ้ำตะเทียน ถึงคิวเรานะใช่ไหม love ไม่ได้กินหลายวันแล้วไม่ได้กินหลายวันแล้วครับดีใจดีใจสับปะรดมาแล้ว สับปะรดมาแล้วปองปองถอย เฮ้ย ปอง อย่ามานะน้องเกื้ออย่ามานะ
มื้อนี้จะได้บ่น้อวะ
น้องเกื้ออย่ามานะตอนนี้กำลังคึก
ว่ามื้อนี้ได้อยู่บ่น้อนัดน้องกูนัดกูวันที่ยี่สิบเจ็ดได้อยู่บ่น้อ เขาว่าเขาว่าได้มื้อนี้ก็คือด้าเท่านั้นแล้วว่ากันวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะ ขึ้นขึ้นขึ้น
อ่ะ คึกคึกดีใจดีใจรถสับปะรดมาแล้ว สับปะรดมาแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ่า มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย เออพอ พอ พอ
ถึงที่เลยถึงที่เลย นะครับสับปะรดมาแล้ว หิวแห้งบ่เลยหิวแห้งบ่
อะไรนี่บริเวณสร้าง ฮะ คือบริเวณสร้างไอ้ปอมมีเรื่องอยู่
แม่พิมพ์ดีใจแม่พิมพ์ดีใจ สับปะรดมาแล้วลูกสับปะรดมาแล้วไม่ได้กินหลายวันแล้ว ประท่านหอดคิวถึงคิวแล้วครับถึงคิวแล้ว อ่ายศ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  ยศ เอามาให้กินแน่เจ้าเอามาให้ก่อนแน่
อันนี้ ว่าอะไรบ่น้อมึงน้อว่ากัน
มาแล้วมาแล้วครับ ได้สับปะรดแล้ว มีโชค มีโชคกับพี่เกื้อทำอะไรกันมีโชคกับพี่เกื้อทำอะไรกัน
นี่หน่อย
น้องพี่เกื้อสวัสดีหรือยัง
รับแล้ว
ยังไม่ได้สวัสดีเลยสวัสดีครับก่อน
ครับ
สวัสดีครับดีก่อน สวัสดีครับ
กับกับจากก่อน
เอาเอาบอกเนาะบอก บอกมีโชคสวัสดีครับก่อน
ไปไม่หลับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่หลับไม่หลับ
ชาย love มีสับปะรดกินชาย love กับคุณแม่มีสับปะรดกิน ก็พ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่อุดหนุน ร้านค้าของผมนะคะผมก็ได้ไปซื้อสับปะรด มาไว้ กินกับแม่ครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนร้านค้าของเรานะคะ ร้านค้า คุณชายสายกินอนนะครับ ข้าวโพด ข้าวโพดต้มหวานๆนะครับ ผมก็ได้คะแนนแล้วก็ไปแลกมาเป็นสับปะรดนะครับ สับปะรดไว้ทานกับแม่เพราะว่าหญ้าของเราก็จะหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ มีหญ้าที่โรงเรียน มีอ้อยที่โรงเรียนมาไว้กินบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ก็ต้องซื้อสับปะรดเพิ่มนะคะ ซื้อสับปะรดเพิ่ม นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุน ไม่ว่าโรงเรียนอนุบาลช้างโขงเราแล้วก็ เอ่อร้านข้าวโพดต้มของคุณชาย love นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนสนับสนุน สินค้าร้านค้าของเรานะครับ หวังว่าแม่ๆคงจะอุดหนุน ร้านค้าสินค้าของบ้านพาย love ไปตลอดนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย